วิธีชาร์จรถ BMW R1200 GS นะครับ ต้องใช้ PowerSport นะครับ เพราะว่า BMW เนี่ย มีโหมด CAN bus นะครับ มี CAN bus นะครับก็ขั้นแรกก็คือเสียบปลั๊กนะ แล้วก็ เสียบเข้าช่องที่จุดบุหรี่ของ BM เลย โดยผ่านตัวอะแดปเตอร์ Cig Plug นะครับ ต้องใช้รุ่น PowerSport เท่านั้นนะฮะ ที่จะชาร์จกับโหมด CAN bus ของ BMW ได้ แล้วก็ เปิดกุญแจครับ บิดกุญแจเครื่องจะทำการชาร์จนะครับ นี่ ไฟเขียวกระพริบแล้ว ก่อนหน้านี้ไฟเขียวไม่กระพริบเพราะว่าระบบยังไม่เปิดนะครับ หลังจากนั้นก็หลังจากที่เครื่องเริ่มชาร์จแล้วเนี่ย ก็บิดกุญแจออกเลยนะฮะ เอากุญแจออกได้เลย เครื่องก็ยังชาร์จอยู่นะครับ จนเต็มถึง 80% ของความจุแบตครับ นี่ไฟดับแล้ว แต่ก็ยังทำงานอยู่ครับ นี่ไฟเขียวตรงนี้กระพริบอยู่ แล้วก็ ไฟชาร์จยังติดอยู่ ถ้าเกิดไม่บิดกุญแจก่อนนะฮะ มันจะไม่ activate ระบบ CAN bus นะครับ จะชาร์จไม่เข้านะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟจะไม่ขึ้นตรงนี้นะ แล้วก็ไฟเขียวตรงนี้จะกระพริบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชาร์จ BMW R1200 GS ด้วย PowerSport เนี่ย ก็ขั้นแรกก็คือต้องกด บิดกุญแจก่อน แต่ว่าจะชาร์จทิ้งไว้ไม่ได้นะครับ พอเครื่องเต็มถึง 80% แล้วเนี่ย ระบบของรถนะฮะ จะตัดการทำงาน จะตัดการ ชาร์จไฟครับ นี่รถเป็นคนตัดนะครับ ไม่ใช่เครื่องชาร์จ จะทำให้ไม่สามารถชาร์จต่อได้ฮะ จะชาร์จได้ถึง 80% เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถชาร์จเสียบคาไว้ได้สำหรับ BMW นะครับ ที่มีระบบ CAN bus ถ้าต้องการจะ ชาร์จทิ้งไว้นะครับ ก็แนะนำให้ต่อ สาย Comfort Indicator Eyelet นะครับ เข้ากับแบตเตอรี่ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องเปิดตรงนี้ เปิดฝามานะ ขันน็อตเปิดฝามา และติดตั้ง สาย Comfort Indicator Eyelet หรือว่าไฟบอกสถานะครับ แล้วก็จะสามารถคือชาร์จตรงกับแบตเตอรี่เลยฮะ ทีนี้ก็จะสามารถชาร์จทิ้งไว้ได้